สามสิบกันยายนนี้ โตเกียวมิวสิก ไปยกค่าย แต่บางคนไม่ได้ไปนะบางคนมีซ้อมอะไรเงี้ยออกเวิร์กพอยต์รายการช่วงเช้า ช่วงเที่ยง ช่วงเย็น ออกสามรอบเลยพรุ่งอ่าสามสิบ สามสิบถ้าถ้าเกิด ถ้าเกิดเปิดทีวีที่เวิร์กพอยต์อยากจะเห็นโตเกียวเช้าเที่ยงเย็น อันนี้เพื่อนบ้ามาดิ ตะวันแดงสารคามคนนี้แหละที่ถือฟินแหงไม่เซ็นน่ารักจำได้ ผมจำได้ เร็วๆนี้มีสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีจะมา support เวทีโตเกียวคอนเสิร์ตปีสอง รอติดตามนะครับ เดี๋ยวอันนี้ไม่เนี่ย เอฟ ซี ตลอดไปจ้าขอบคุณนะครับ น้องมีมาเปิดวงที่อุดรไหมเปิดครับปีนี้มีเปิดครับ จริงๆแล้วไปออกรายการก็ เช้าเที่ยงเย็นแต่แต่ยังไม่สรุปรายการว่าชื่ออะไรบ้าง แต่ทางคุณแม่ทางเวิร์กพอยต์เพื่อนก็ บอกว่าสี่รายการ ออกจนอ่าวันนั้นจะมีสี่งานเนาะออกรายการสามรายการช่วงกลางวันถึงเย็น แล้วกลางคืนอยู่ กลางคืนอยู่ชลบุรี ชลบุรี กลางคืนชลบุรี บอสบิ๊กใช้กันแดดยี่ห้ออะไรแบนโซครับ ใช้แบนโซนะครับ
ส่งคนเลย นี่เลย
พกตลอดแบนโซน่ะ
อันนี้ก็เสร็จแล้ว
ใส่ระเบียบสู้กันไหน
มันไม่เรียบร้อยใช่ไหม
เอาไปเงื่อนบอก แบนโซพกตลอดปีนี้เปลี่ยน อันนี้พกตลอดกระแดดแบนโซพี่เล็กแบนโซใช้ตลอดนะครับ
ก็ดีอะ ก็ดีอะไร
วายเย็นดีมาก กลับจากวาปีแล้วกลับแล้วครับกลับแล้วก็มาเข้าร้านวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ได้อยู่ร้านเพราะพรุ่งนี้ไปกรุงเทพ เดี๋ยวไปอยู่ที่เดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากเปิดวงก็จะเห็นบ้านกรุงเทพ แบบเต็ม full option แล้วนะครับ จะเห็นน้องโตเกียวน้องนิตะมาวิ่งเล่นที่สนามหน้าหน้าบ้านแล้วนะครับ สนามหญ้าหน้าบ้าน ใช่บ้านรังสิต ก็เผื่อว่าวันหยุดอะไรเงี้ยเอาลูกมาเล่นที่บ้านมาวิ่งเล่นอ้อมมาบ้านอะไรเงี้ยหลังบ้านก็มีสนามหญ้าแล้วบ้านบ้านผมกว้างครับกว้างจริง รักพี่บิ๊กหนึ่งหัวใจขอบคุณนะครับ ขออนุญาตไปหานะครับ โจมาเร็วโจ มาหาน้องบาสนี่เร็วน้องบาสทำหานี่ น้องบาสฟินแหงทำหาแล้วนี่ พูดนี่มาไหม มือบิดนะน้องบาสด้วยพี่น้อง เขาจะไป ขายยาดม พันชิ้นพันหนึ่งวัน เจอบอสที่บาปีหล่อขาวมากหล่อไหม ผมกับหน้าเวทีกับตัวนี้เหมือนกันไหม เวลาผมพูดในกล้องกับเวลาออก เวทีเหมือนอะไรกันไหมแม่พี่แม่พนะ ขอได้ร้อยดื่มพันดื่ม พร้อมเพรียงมาก ตรงปกไหมผมตรงปกไหม ถามก่อนว่าผมตรงปกไหม พี่แคทขอบคุณพี่แคทนะครับแซลมอนดอง ผมกินไปแล้วตอนขึ้นรถมาผมกินไปแล้ว แซ่บมาก ร้อยกินตอนบนรถเหม็นอันเหม็นปากต้องกินว่าอยากกินแห้ง ตรงปกสุดๆออร่าสุดๆขอบคุณนะครับ ไปเจอที่อุดรหล่อมาก หล่อกี่คะแนน มันจะไปหลังมือไปหน่อย ว่ากินปลาดอง งวดรอบนี้งานดีมากเขาบอก ทำไงได้แล้วเรามันปัง ติดยาดมฟินแหงมากเขาบอก อย่าพูดเยอะมันไม่มันจะมีของขาย เดี๋ยวเดี๋ยวพูดไปพูดมาเขาก็จะแบบว่า ขายหน่อยอีกนะยากอีกละ เอา
กาฬสินธุ์
ก็เลยต่ำแล้วรอเขาตาย
เออ
ย้อนกินพยาบาลฟินแลนด์ สงกรานต์ปีนี้มีคิวดอนไหม ต้องรอดูนะครับว่าทางเจ้าภาพเขาจะโอเคไหมกับปีนี้ เลือกแต่ละการจัดงานแต่ละปีเขาก็สลับปรับเปลี่ยนกันไปแหม อาจจะเบื่อก็ได้สินะ นอนกี่โมงเดี๋ยวประมาณอีกครึ่งชั่วโมงก็จะไปบ่ายแล้วเบิร์นบาย ตีหนึ่งเช้าตีหนึ่ง เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องเดินทางแต่เช้า ไปแบงคอก ขอดูน้องบาสหน่อย นี่น้องบาสอยู่นี่
สวัสดีครับ
ส่งไอ้หลวมไป
ส่งแล้ว
ว่าดีครับว่าดีครับอยู่นี่ น้องบาสร้อยเมีย น้องบาสร้อยเมียนะครับ ฉายาของเขา บินเก่งยิ่งกว่านก แต่ละมือเอ้ยน้องบาส เป็นลูกเมแซมข้อเบิดมือ ข้อเบิดมือจะมันโทรหาผู้ใดกระดากระเดียวกระเดีย ว่าสั่งเมียสั่งงานอย่างมิตรข้อ จะเป็นไปล้างมือพี่น้อง ไปล้างมือก่อน พาไปดูเด็กๆขึ้นฟอร์ด้วย บาสเมื่อคืนกับกี่โมง
หกโมง อ่าคือเสือขาวรอแถมมือ
เลิกเลิกงาน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
หน้าเนี่ยกับนักร้องอย่างนั้นนี่ ว้าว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  อย่าลืมมาดูช่องนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับผมขอต้อนรับกลับเข้าสู่ฟินคลับขอนแก่นในส่วนของฟอร์เที่ยงคืนจ้ะและขออนุญาตแจ้งหน่อยนะจ๊ะโชว์ของเราหลังเที่ยงคืนอยู่ที่ สี่สิบ พี่จ๋า ไหนๆก็โปรสี่สิบดื่มแล้วขอทำให้ดูเป็นตัวอย่างสักสองหมายเลข ขออนุญาตตบท้าย F F สองเก้า
ปรากฏว่า
ยังไง
โอเคค่ะ
และในค่ำคืนนี้ ขออนุญาตใช้โจต่อกับน้องแดเนียลที
เดี๋ยวเมื่อกี้ยังนอนเมื่อกี้ยังนอนกินลาบอยู่เลย
ครับ น้องไม่ได้นอนกินลาบแม่น้องไม่ใช่งูน้องจะมานอนกินลาบได้ยังไง
อ๋อ
ขออนุญาตใช้โจต่อกับน้องแดเนียลที ที่ สี่สิบดื่ม สี่สิบดื่มครั้งที่หนึ่ง สี่สิบดื่มครั้งที่สอง และสี่สิบดื่มครั้งที่สามเลือกอีกหนึ่งหมายเลขกับหนุ่มหล่อ
ใช่เหรอ
จริงๆหล่อม แต่แม่แต่ว่าเป็นหนุ่มหล่อที่อายุเยอะที่สุดในฟินคลับขอนแก่น เรียกได้ว่าเป็นหนุ่มโฮสอาวุโส
ต่างเมื่อกัน
และในค่ำคืนนี้ ขออนุญาตใช้โปรเหมาเหมากับเอฟ เอาถ้าผู้ชายมากกว่านั้นประกาศดู ปา หัวงอกแค่นี้ดูเป็นตัวอย่างนะคะขนาดใครที่หัวงอกหมดหัวแต่ใช้แชมพูย้อมสีดำเพราะมันไม่ติดมันจะกลายเป็นสีเทา ขออนุญาตใช้โปรเหมาเหมาที่ ที่ สี่สิบหนึ่ง สี่สิบหนึ่งกับโฮสอาวุโสครั้งที่หนึ่ง
ขอทิชชู่หน่อยได้ไหมอ่ะขอทิชชู่หน่อยได้ไหม
สี่สิบหนึ่งกับโฮสอาวุโสครั้งที่สอง ฟ้าไข่ยาเนี่ย
ประกาศวายุภาในสงสาร
และสี่สิบหนึ่งครั้งที่สาม
โอเค
แน่นอนคุณพอลลี่อันนี้หนึ่งหมายเลข
ค่ะ
ขออนุญาตเปิดตัว เอฟ ศูนย์สี่
ศูนย์สี่ค่ะ อันนี้อันนี้อายุเยอะไหม
อะไรนะ
อายุเยอะไหม
อันนี้ก็มาแต่แรก แม่จ๋าและในค่ำคืนนี้ พี่อ้ำจ๋าพี่อ้ำรบกวนรบกวนถือกล้อง ไอโฟน สิบเจ็ด Pro Max พี่อ้ำถ่ายวิดีโอให้หนูหน่อยจ้ะ
ได้
อยากจะสร้างตำนานครั้งยิ่งใหญ่ให้ดู พอไหม ไอโฟน สิบเจ็ด Pro Max พอไหม และในค่ำคืนนี้ ขออนุญาตใช้โปรเหมาเหมากับพี่พอลลี่โต๊ะสิบห้าที ที ฟังดีๆนะจ๊ะ
จ้า
หนึ่งร้อยหนึ่งค่ะ หนึ่งร้อยหนึ่งครั้งที่หนึ่ง หนึ่งร้อยหนึ่ง
มาน้ำตาลเจ้าของร้าน
และแม่จ๋าผู้ชายคนนี้คือขอนะจ๊ะหนึ่งร้อยหนึ่งที่สามโต๊ะสิบห้าจ้า
ขอคนลูก ขออนุญาตขออนุญาตค่ะอยากขอผู้ชายหนึ่งหมายเลขค่ะ
ได้เลยครับผม
มึงหนาหนาบูดในเมื่อนี้
ขออนุญาตนะคะ ขอเปิดตัว F
เอ
F
อ
เก้าสอง
ไปกินอะไรมาล่ะ ไปกินอะไรบูดมาล่ะ
สูงร้อยเก้าสิบน้ำหนักสิบเก้า
ไม่เชื่อเนาะ
นะคะ
อาจจะเป็นโปลิโอก็ว่าได้
ขออนุญาตใช้โปรรอบเครื่องดื่มที่ ที่ สี่สิบดื่ม สี่สิบดื่มครั้งที่หนึ่งเฝ้าโต๊ะ สี่สิบดื่มครั้งที่สองหน้าเหงา
ใครหยุดไม่ไม่ไม่เรียนหยุดบอก
สี่สิบดื่มครั้งที่สามท้องไปเก็บที่บ้านได้เลยค่ะ
โอเคต่อไปต่อ เอฟ สี่สี่ค่ะ
จ้า
จากนักร้องสู่แคชเชียร์บาร์โฮส
สำหรับโฮสสี่สิบส่วนห้าดื่มที่โต๊ะสองสี่ค่ะ
แต่ก่อนแต่ก่อนไปออกเดินทางกับบอสบิ๊กร้องเพลง ซูมือนี่บ่ให้ร้องเพลงแล้วให้มาอยู่บาร์โฮสให้มาเป่าบาร์โฮส บอสบิ๊กไปร้องเพลงเอง
ได้เลย
โอเคไปต่อกับ เอฟ หนึ่งศูนย์หนึ่ง
แต่ก่อนน่ะ
มาสิบดื่มครั้งที่หนึ่ง
ไปเดินสายกับพี่ชายออกวงดนตรีอันนี้ไปอยู่ยโสธรก็ไปเป็นนักร้อง
สิบดื่มครั้งที่สอง สิบดื่มครั้งที่สามไปต่อเอฟสี่หนึ่งค่ะ
พอมาอยู่ขอนแก่นแล้วให้เป็น คนดูแลบาร์โฮสแคชเชียร์
สี่หนึ่งออนไลน์เปิดมาสองดื่มครั้งที่หนึ่งสองดื่มครั้งที่
อยู่บ้านมาเลยพี่ไม่อยากอยู่กูแล้ว ไม่ทำห้องผมนะเพราะพี่อยู่กู
ตัว
หกหนึ่งค่ะหกหนึ่งพีวีสามครั้งที่หนึ่ง
ห้า
หกหนึ่งพีวีสามครั้งที่สอง
มิวเพิ่งสั่งไปเมื่อกี้ใช่ไหม
และหกหนึ่งพีวีสามครั้งที่สองหนึ่งสองสามค่ะ
เอ่อยกเลิกแสงให้พี่แต่ว่าเอาอันนี้
ไปต่อค่ะหนึ่งสองสามค่ะ
ออนไลน์เปิดมาสองหนึ่งครั้งที่หนึ่งสองหนึ่งครั้งที่สอง และสองหนึ่งครั้งที่สาม
ห้า
ไปต่อที่หนึ่งหนึ่งสองค่ะออนไลน์เปิดมาห้าดื่มครั้งที่หนึ่ง
จ้าพี่โอลูก ห้า
ห้าดื่มครั้งที่สอง
จ้า
ห้าดื่มอะไรจ้ะ
ไปต่อเอฟหนึ่งสองเจ็ดจ้ะ
ห้า
สองหนึ่งที่โต๊ะสองสี่ได้นะลูก
จ้า
หนึ่งสองเจ็ดครับผมสองหนึ่งโต๊ะสองสี่ครั้งที่หนึ่ง
หล่อมากบาน้ำอะไรหล่อมาก
จ้า
และสองหนึ่งครั้งที่สาม
ขอไปต่อค่ะ เอฟหนึ่งสองหนึ่งค่ะหนึ่งสองหนึ่ง
บาน้ำหล่อมาก
หนึ่งสองหนึ่งขออนุญาตเปิดสองหนึ่งโต๊ะสองแปดค่ะ
โอเคค่ะ
สามหนึ่งโต๊ะวีค่ะสี่หนึ่งโต๊ะสองแปดค่ะ
สามหนึ่งค่ะ ห้าดื่มค่ะห้าดื่มครั้งที่หนึ่งห้าดื่มครั้งที่สอง
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น บาน้ำหล่อมาก
ยังไงเอ่ยและ
คัดหน้าตาเวอร์
ห้าดื่มก็มีสาม ไปต่อค่ะ
ห้า
เอส สองสาม
ห้า
สองสามกันแล้วเหรอคะโอเคต่อไปต่อ เอ เก้าหนึ่ง
จ้า
โอเคค่ะ
ไปสองดื่มที่โต๊ะสองสี่ค่ะ
ห้า
สองดื่มครั้งที่หนึ่ง
ห้า
สองดื่มครั้งที่สอง
จ้า
สองดื่มครั้งที่สาม
โอ้ยมันเบิ่งบอล
สามค่ะ
ห้า
อะไรเปิดมาแปดดื่มค่ะ
ห้า
สามสามขาแปดดื่มสิบดื่มค่ะ
มันเบิ่งบอล
สิบดื่มอะไรจ้ะสิบดื่มครั้งที่หนึ่ง สิบดื่มครั้งที่สอง อะไรชนกันค่ะมีสิบดื่มแล้วนะคะ
ห้า
มีเพิ่มเติมอะไรคะ อะไรไม่เพิ่มเติมสิบห้าดื่มค่ะ สิบห้าดื่มครั้ง
ได้ปะ
ที่หนึ่งสิบห้าดื่มครั้งที่สอง อะไรไม่เพิ่มเติมแล้วสิบห้าดื่มอะไร
มึงจะเมาไหม อะไรนะครับมึง
โอเค
ค่ะ
จะเมาไหม
จ้ะไปต่อ เอ เก้าห้าหน่อยแล้ว
ห้าโชว์คุณลูก
เอากี่โมง
ออนไลน์เปิดมาสี่ดื่มครั้งที่หนึ่งสี่ดื่มครั้งที่สองและสี่ดื่มครั้งที่สามไปต่อเอฟหนึ่งสองสี่ครับพี่ยุ้ย
ขอให้ต่อไปลูก จ้า
โอเคค่ะหนึ่ง
ได้
ขอหนึ่งสองสี่ก่อนหน่อยเร็ว
สองสี่ค่ะ
ได้เลยค่ะพี่อ้ำ
หนึ่งสองสี่ตอนนี้ออนไลน์เปิดมาสามดื่มครั้งที่หนึ่งสามดื่มครั้งที่สอง
ห้า
และสามดื่มครั้งที่สาม
ไปต่อ เอฟ เจ็ดเจ็ดค่ะน้องฮันเตอร์
โอเคเจ็ดเจ็ดครับ
ฮันเตอร์เริ่มขออนุญาตเปิดสองหนึ่งโต๊ะสองเก้าค่ะสองหนึ่งครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ
พี่ปาขาสี่ดื่มอะไรค่ะสี่ดื่มครั้งที่หนึ่งสี่ดื่มครั้งที่
สองหนึ่งครั้ง
เขาก็ว่าสี่เจ็ดรอแต่ไพ่วะ
สอง อะไรพี่ปาไม่เพิ่ม
ห้าหนึ่งค่ะห้าหนึ่งโต๊ะสองเก้า
ไพ่สี่เจ็ดวะ
ว้า
ค่ะห้าหนึ่งครั้งที่หนึ่ง
ว
ไพ่สี่เจ็ดวะ
ห้าหนึ่งครั้งที่สองและห้าหนึ่งครั้งที่สามโต๊ะสองเก้าค่ะ
ไปต่อ
สี่เจ็ดรอจะไปสี่เจ็ด
ไปต่อแปดเก้าค่ะ
เอาพี่ว่าเหลือสี่หก
ไพ่สี่เจ็ดเขาว่าสี่เจ็ดหล่อมากใครวะสี่
ค่ะ
จ้า
เจ็ด
สี่หกเปิดสามหนึ่งที่โต๊ะสองสี่ค่ะ
โอเคค่ะ
ห้า
สามหนึ่งครั้งที่หนึ่งสามหนึ่งครั้งที่สอง
คอมเมนต์เยอะมาก ได้
และสามหนึ่งครั้งที่สาม
ชื่ออะไร
ห้าขอยังไม่ต่อ เอฟ แปดเก้าค่ะ
ค่ะแปดเก้าค่ะ โอเคค่ะออนไลน์เปิดมาสองดื่มค่ะ
แปดเก้าลูก จ้า
สองดื่มครั้งที่หนึ่ง
รู้สึก
สองดื่มครั้งที่สอง
เกิดอะไรขึ้น
จ้า
มีเพิ่มเติมไหมคะและสองดื่มอะไรค่ะ
ใครสี่เจ็ดวะ
สี่ศูนย์ค่ะขออนุญาตค่ะสี่ศูนย์สี่ศูนย์อ่าสี่ศูนย์เปิดมาสองหนึ่งโต๊ะวีสามค่ะ
สี่เจ็ดลงยังครับ โอเค สามดื่มค่ะ
ใครสี่เจ็ดวะ
เฮ้ย
สี่หนึ่ง
ห้าดื่มบ้านเขียวค่ะห้าดื่มครั้งที่หนึ่งห้าดื่มครั้งที่สอง
ข่อยจะเมื่อไรพี่น้องมันหลายเด็กเด็กเด็กข่อยไม่เป็นร้อย
หกหนึ่งครั้งที่หนึ่งหกหนึ่งครั้งที่สอง หกดื่ม วี สามค่ะ
โอเคค่ะไปหน่อยห้าศูนย์ค่ะตั้งเองค่ะ สี่ดื่มออนไลน์ค่ะสี่ดื่มครั้งที่หนึ่งสี่ดื่มครั้งที่สอง และสี่ดื่มออนไลน์ค่ะไปต่อล็อกเกอร์ค่ะหกสามค่ะสิบดื่มออนไลน์จ้า
โอ้
สิบดื่มครั้งที่หนึ่ง สิบดื่มครั้งที่สอง
ห้า
และสิบดื่มออนไลน์ค่ะ
ห้าไปต่อเลขหนึ่งศูนย์สองค่ะ หนึ่งศูนย์สองลูกขออนุญาตเปิดสามดื่มออนไลน์ค่ะสามดื่มครั้งที่หนึ่ง
สี่เจ็ดใครวะใครคือสี่เจ็ดวะนั่นแล้วมันหล่อเหรอ สี่เจ็ด
สามดื่มครั้งที่สองและสามดื่มครั้ง
สี่เจ็ดชื่ออะไร
ไป
ที่
ไม่รู้ไม่เคยเห็น
ต่อหมายเลขหกสามครับผม
โอเคค่ะ
ห้า
หกสามลงแล้วเหรอโอเค
สี่สี่สี่เจ็ดลงยังคะสี่เจ็ด
สี่เจ็ดเหมาไปเลยจ้ะแม่จ๋า
สี่เจ็ด สี่เจ็ดคือใครคะ
สี่เจ็ดน้องมังกรเหมาไปแล้วแม่เลยที่โต๊ะวีสามค่ะ
อ๋อ
ว้าว
จริง
เลยเลยเลยเล
มาทำงานไม่กี่วันเหมาสองสามวันติดเลยทีเดียว
ย
ใช่ค่ะไปต่อหมายเลขหกเจ็ดครับลูกหกเจ็ด
ค่ะ
ห้า
หกเจ็ดวีสาม
อ๋อหล่อจริงว่ะ
ห้าดื่ม
มันหล่อจริงว่ะ
ห้าดื่มครั้งที่หนึ่ง
โอเคค่ะ
ห้าดื่มครั้งที่สองและห้าดื่มที่สาม
เออมันหล่อจริง
ไปต่อเลขเก้าศูนย์ครับผมเก้าศูนย์เก้าศูนย์
โอเคค่ะ เก้าศูนย์ค่ะ เก้าศูนย์ต่อเลยค่ะแม่ขา
เปิดสองหนึ่งที่โต๊ะหนึ่งห้าจากสองหนึ่งครั้งที่หนึ่งสองหนึ่งครั้ง
จ้า
วีสองว่าไงจ๊ะวีสองเพิ่มเติมนะวีสอง
และ
โอเคค่ะ
ดื่มครั้งที่สาม
ไปต่อค่ะ ไปต่อค่ะหกสองค่ะน้องจูนขา
จ้า
สองดื่มอะไรค่ะสองดื่มครั้งที่หนึ่งสองดื่มครั้งที่สองสองดื่มอะไรค่ะ
สี่เจ็ดหล่อมาก แต่ว่า
ศูนย์เก้า F ศูนย์เก้า
ถ่ายไม่ได้ติดลูกค้าอยู่เขาอยู่ลูกค้าอยู่ส่วนตัวอยู่
ศูนย์เก้าลูกบอลลูกเปิดสองหนึ่งก็วีสองอ่ะ
เขาลูกค้าซื้อตัวไปแล้ว
สามหนึ่งก็วีสามอ่ะ
เหมา เมาแล้ว